พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
ที่อยู่ในมือพลนะครับก็เป็นซอสเทซี่นะครับมีหลากหลายสูตรครับสูตรนี้เป็นสูตรพริกไทยดำวันนี้พลจะเอา TESY SAUCE ตัวนี้นะครับมาเป็นเมนูง่ายๆครับเราจะมาทำข้าวผัดพอร์คชอปพริกไทยดำครับซอสเทซี่นะครับขวดหนึ่งเนี่ยจะปรุงอาหารได้อยู่ประมาณสัก ยี่สิบ จานนะครับเฉลี่ยแล้วก็คือเอ่อประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะต่อ หนึ่ง เสิร์ฟเลยประมาณนี้นะครับเขาทำจากพืช เจ็ด ชนิดด้วยกันนะครับแล้วก็มีเกลือฮิมาลายันนะครับน้ำตาลที่ไม่ฟอกสีนะครับพวกสารปรุงแต่งเนี่ยไม่มีเลยหรือวัตถุกันเสียนะครับดังนั้นเวลาที่เพื่อนๆเปิดใช้แล้วเนี่ยบอกเลยครับว่าต้องแช่ตู้เย็นนะครับสำหรับพลนะครับซอสตัวนี้นอกจากดีต่อสุขภาพแล้วก็คือความสะดวกครับทำให้ลดขั้นตอนเราไม่จำเป็นต้องมาใช้น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสต่างๆนะครับแถมได้ประโยชน์ดีๆด้วยครับเพื่อการให้เราไม่ต้องใช้ซอสเยอะนะครับพลใช้ฟิล์มถนอมอาหารแบบนี้ครับเดี๋ยวเราวางเขาลงไปแบบนี้นะครับใช้ส้อมเจาะครับเจาะให้ทั่วๆนะครับ pork chop ชิ้นหนึ่งเนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้ซอสเยอะครับเพื่อนๆดูนะครับวิธีการของพลง่ายๆครับใช้ซอสให้คุ้มนะฮะทุกอนูนะครับพลิกด้านนะครับทาลงไปให้ทั่วแบบนี้เสร็จแล้วก็ ห่อครับผมไล่อากาศออกให้หมดนะครับการที่เราห่อด้วยฟิล์มถนอมอาหารแบบนี้ครับมันจะทำให้ตัวซอสเนี่ยครับแนบไปกับชิ้นเนื้อนะครับพลจะหมักสองชิ้นด้วยกันครับ พลแนะนำเพื่อนๆครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราควรนำไปแช่ในตู้เย็นนะครับพักสักหกชั่วโมงเป็นอย่างต่ำครับหรือว่าถ้าเผื่อสมมติใครมีเวลานะครับข้ามคืนเลยยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยครับ pork chop ของเรานะครับหมักได้ที่แล้วกระทะร้อนๆนะครับน้ำมันครับ เราก็แกะชิ้น pork chop นะครับออกจากฟิล์มถนอมอาหารครับย่างบนกระทะนะครับให้พอข้างนอกสีสวยก็พอแล้วนะครับในระหว่างนี้นะครับพลเปิดเตาอบไว้ครับเดี๋ยวเราจะจี่ให้ด้านนอกเนี่ยสีสวยนะครับแล้วก็ นำเข้าเตาอบให้เขาไปสุกต่อในเตาอบครับพลใช้ไฟที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าถึงแปด นาทีนะครับพลกลับด้านนะครับแล้วก็ย่างต่ออีกเล็กน้อยครับ สีตอนนี้ทั้งสองด้านสวยแล้วนะครับนำเข้าเตาอบเลยครับ เอาละครับเรามาดูชิ้นหมูของเรานะครับว้าวสีสวยแล้วครับทีนี้เราจะดูอุณหภูมินะครับด้านในครับอ่าประมาณ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ ได้แล้วครับเราเอาออกจากกระทะเลยครับไม่งั้นมันจะร้อนต่อนะครับเดี๋ยวพลก็จะพักไว้บนถาดนะครับ pork chop ของพลนะครับวันนี้พลใช้เวลาในการอบทั้งหมดนะครับอยู่ที่เจ็ดนาทีครับข้าวผัดของเรานะครับก็เตรียมกระทะใบใหญ่ๆครับน้ำมันไม่ต้องเยอะครับผมหนึ่งช้อนโต๊ะครับหอมใหญ่ พริกหวานสีแดงพริกหวานสีเขียว ผัดหอมนะครับผัดพริกของเราให้ให้สุกดีใส่ข้าวลงไปครับผมปรุงรสง่ายๆ TESY SAUCE ซอสปรุงรสพืชนะครับสูตรพริกไทยดำนะครับแถมด้วยนี่นะครับน้ำที่ไหลออกมาจากเนื้อหมูเนี่ยครับพี่พลใส่ลงไปด้วย ผัดให้เข้ากันดีครับ ข้าวของเราล้วนน่ารับประทานแล้วนะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะพักอีกสักประมาณหนึ่งนาทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ย pork chop ของเราน่าจะพร้อมที่จะหั่นนะครับแล้วมาจัดจานเสิร์ฟกันเลยครับ ก็เป็นอาหารจานเดี่ยวสุดพิเศษซึ่งเราใช้เครื่องปรุงรสหลักแค่ตัวเดียวนั่นก็คือซอสปรุงรสพืชตราเทซี่นะครับสูตรนี้สูตรพริกไทยดำเราทำกันดูครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ